ๆนะคะ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พร้อมไม่พร้อมคะ ค่ะ เดี๋ยวพบกับท่านนี้เลยค่ะ ขอเรียนเชิญนมัดนะคะนันนัทค่ะ นัสเซอร์ยีหมาค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณพี่เนตรครับ แหมวันนี้มีขาตั้งไมค์ใหม่ซะด้วย ได้ถือโอกาสใช้อันใหม่ ขอบคุณพี่น้องที่อยู่ สะพานชมัยมรุเชษฐ์แห่งนี้ ทั้งพี่น้องคปท พี่น้องสปปส พี่น้องกองทัพธรรม พี่น้องกลุ่ม ของพี่วสันต์ผมจำชื่อแกไม่ได้นะเพราะว่าชื่อแกยาวเอาเป็นว่าขอบคุณทุกท่านที่ยังยืนหยัดที่จะรักษากระบวนการยุติธรรมครับ ขอบคุณพี่น้องทางบ้าน ที่ยังติดตาม การชุมนุม ของพวกเราที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์แห่งนี้ เป็นไปตามคาดครับพี่น้อง เป็นไปตามสิ่งที่เราคาดการและคิดไว้แล้วว่าวันนี้วันที่สิบสี่มีนาคม ทักษิณชินวัตร นักโทษชายในดวงใจของใครหลายๆคน ได้แสดงละครให้เห็นอีกครั้งหนึ่ง ตั้งแต่เช้า เช้าตู่ที่บอกว่า จะไป เคารพสักการะศาลหลักเมือง ซึ่งเราบอกว่า เราจะไม่จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับการเคารพสักการะศาลหลักเมือง ซึ่งวันนี้ถ้าเราไป ยังศาลหลักเมืองเพื่อไปดูพฤติกรรมของนักโทษชายทักษิณชินวัตร ผมว่า อาการป่วยขั้นวิกฤตคงไม่ใช่เดินปลอแบบวันนี้ถูกต้องไหมครับพี่น้อง คงอาจจะต้องนั่งรถเข็นโชว์ คงอาจจะต้องมีไม้เท้าเพื่อให้เห็นว่ามันวิกฤตแต่เมื่อไม่มีใครไปดู ก็ใช้วิธีเดินโชว์ให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้เห็นว่า ฉันแน่กว่าคนอื่นใครจะทำไมล่ะพี่น้อง สักการะศาลหลักเมืองเสร็จก็ขึ้นเครื่องบินส่วนตัว ไปยังจังหวัดเชียงใหม่ตามที่เราได้รับทราบกัน ขึ้นเครื่องบินส่วนตัวลงเครื่องบินส่วนตัวมีบริวารว่านเครือตามที่ผมได้เคยแถลงหรือพูดไว้แล้วว่า จะมีคนที่ไปประจบสอพลอ จะมีคนที่ไปเพื่อจะ หวังที่จะมีอำนาจแห่งหนในอนาคตอันใกล้ ผมไม่ระบุว่าเป็นใครพี่น้องก็เห็นอยู่ใน ภาพทางสื่อมวลชน มีคนจากพรรคที่ไม่ใช่พรรคเพื่อไทย อย่างแน่ๆก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คือนายธรรมนัสหรือร้อย ร้อยเอกใช่ไหมร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็ว่ากันจริงๆแล้วก็ไม่ถือว่าเป็นคนนอกของพรรคเพื่อไทยซะทีเดียว เพราะว่าเนื้อนาบุญหรือเนื้อเนื้อเชื้อไขของร้อยเอกธรรมนัสก่อนหน้านี้ก็เป็นอดีตผู้สมัครของพรรคในสังกัดทักษิณชินวัตรครับพี่น้อง จะเสียก็จะจะให้เสียอย่างไรเล่าก็ต้องไปรับ ไปพบ ไปแสดงความจงรักภักดีกับนายใหญ่ของตัวเองที่อย่างน้อยที่สุดก็มีโอกาสพบเจอ เจอ ทั้งในงานพิธีกรรมเจอใน ภาพของมวลชนที่มารอรับสื่อมวลชนก็เอาไปทำข่าวได้ มีหลายคนบอกว่าร้อยเอกธรรมนัสพร้อมปลัดกระทรวงเกษตร ไปภารกิจอื่น ไปภารกิจทางราชการแต่บังเอิญได้ไปเจอก็เลยไปพบ หรือคารวะ นักโทษชายทักษิณ ก็ต้องไปตรวจสอบว่าวันนี้ รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรมีภารกิจหน้าที่การงานอะไรที่จังหวัดเชียงใหม่ ก็ต้องไปตรวจสอบว่าปลัดกระทรวงเกษตรมีหน้าที่ธุระปะปังอะไรที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้ อันนี้เป็นหน้าที่ของประชาชนจะไปตรวจสอบหลังจากนี้ และมีอีกรายหนึ่ง หลายคนก็เห็นใน สื่อมวลชนรวมทั้งผม ก็คือ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ตอนนี้ยังถือว่าได้มีข่าวดังไม่เว้นแต่ละวัน ก็คือ บิ๊กโจ๊ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน บิ๊กโจ๊กไปทำอะไรที่จังหวัดเชียงใหม่มีหน้าที่อะไรที่ต้องไปรับ หรือไปต้อนรับขับสู้อดีตนักโทษไม่ใช่อดีต อดีตนายกรัฐมนตรีที่เป็นนักโทษคือนักโทษชายทักษิณชินวัตร มันใช่ธุระของ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือไม่ครับพี่น้อง หรือ หรือนะ หรือไปคุยไปทำให้เห็นหน้าเพื่อหวังผลต่อตำแหน่งหน้าที่ในอนาคตอันนี้พี่น้องประชาชนก็ลองตรวจสอบกันดูนะครับ แต่ผมคิดว่าถ้า รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหวังอนาคตด้วยการพึ่งพิงนักโทษชายทักษิณชินวัตรดูท่าแล้วอนาคตน่าจะลิบหลีครับพี่น้อง กลับตัวกลับใจตอนนี้ยังทันนะครับท่านรองผบตร ทำความดีให้ประชาชนได้เห็นและประชาชนเท่านั้นที่จะสนับสนุนท่านรองผบตรสุรเชษฐ์หักพานไม่ใช่แค่ทำความดีให้นักโทษชายทักษิณชินวัตรเห็นครับผม นี่ยังไม่นับรวมกรณีที่ คุณพิชิตหรือคุณตั้มพูดไปเมื่อตอนสักครู่ว่าการอ้างป่วย ด้วยอาการวิกฤต การอ้าง อาการป่วยและนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลตำรวจเกินหนึ่งร้อยแปดสิบวัน สุดท้ายวันนี้ ภาพที่ศาลหลักเมือง ภาพ ที่จังหวัดเชียงใหม่ มันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามีกระบวนการมีคนกำลังโบ้ปดมดเท็จให้กับพี่น้องประชาชนได้เห็นว่าทักษิณป่วยครับพี่น้อง คนป่วยใส่ปลอกคอแต่มีกำลังแรงมือในการไปปักป้าย ที่เวลาปลูกต้นไม้ได้อันนี้ก็ จะเป็นหนึ่งในหลักฐานที่เราจะไปร้องกับปปช.เพิ่มเติม ถ้าคุณป่วยที่ต้นคอแขน และไหล่คุณก็ต้อง มีส่วนในการที่จะทำให้มันกระทบกระเทือน แต่วันนี้ถ้าพี่น้องไปย้อนดูภาพ มีการปลูกต้นไม้ ในพื้นที่ที่ นักโทษชายทักษิณลงพื้นที่ แล้ว ได้ใช้มือในการปักป้ายชื่อของตัวเอง อันนี้มันไม่เขาเรียกอะไรมันไม่สมเหตุสมผลในการอ้างใส่ปลอกคอ หรือปลอกคอนี้มันเป็นปลอกปลอกคอที่บอกว่าข้าคือนักโทษที่ไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว มันจะเป็นปลอกคอที่ถูกจดจำว่านี่คือนักโทษที่ไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวโดยใช้กระบวนการทางกฎหมายและมีข้าราชการนักการเมืองบางส่วนช่วยเหลืออุ้มชูใช่ไหมครับพี่น้อง ก็ในเมื่อเลือกเดินทางเดินนี้ ก็ในเมื่อเลือกวิธีการนี้ คนที่เกี่ยวข้องกับนักโทษชายทักษิณทุกคน ที่เราได้ไปยื่นต่อปปช.ก็จะต้องได้รับอานิสงส์ผลกรรมต่อเรื่องนี้ครับพี่น้องครับ กรรมที่เราพูดถึงคือกรรมที่กฎหมายต้องจัดการ กรรมที่พูดถึงคือกรรมที่คุณ ไม่เคารพกระบวนการยุติธรรม คุณทำลายกระบวนการยุติธรรม แล้ว กรรมที่คุณทำก็จะปรากฏให้เห็นในเวลาอีกไม่ช้านี้เท่านั้นครับพี่น้อง วันจันทร์นี้ พรุ่งนี้วันศุกร์เรายังมีเวลาในการ พูดจาทำความเข้าใจและให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชน และเก็บแรงไว้วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันจันทร์นี้เราจะไปกรมราชทัณฑ์ กรมราชทัณฑ์ที่อยู่ใกล้ๆกับ จังหวัดนนทบุรีบริเวณเรือนจำนนทบุรี ใครเคยไปกรมราชทัณฑ์บ้างยกมือครับ ยังไม่เคยเดี๋ยววันจันทร์เราไปพร้อมกันนั่งรถใช้ขบวนรถแล้วก็เดินทางไปยังกรมราชทัณฑ์ เราจะไปร้องกรมราชทัณฑ์กรณีของการอ้างป่วยวิกฤต กรณีการอ้างป่วยแล้วให้นักโทษชายทักษิณพักโทษ เราจะไปร้องกับอธิบดีกรมราชทัณฑ์และ คณะกรรมการพิจารณาพักโทษที่ผมพูดไปแล้วเมื่อ สองสาม วันที่แล้ว คณะกรรมการพิจารณาพักโทษจะปฏิเสธข้อข้อเท็จจริงนี้ไม่ได้ วันนี้ภาพของนักโทษชายทักษิณมันแสดงเห็นชัดเจนว่าไม่มีอาการที่บอกว่าวิกฤตแม้แต่เพียงนิดเดียวถูกต้องไหมครับพี่น้อง เมื่อวาน คนที่เป็นหมอ แม้อาจจะเป็นหมอที่เป็นหมอการเมือง เป็นหมอที่ปัจจุบันก็แค่ คำนำหน้าชื่อว่านายแพทย์แต่ปัจจุบันมาทำงานใน การเมืองมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข คือนายแพทย์ชลน่าน ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน บอกว่า อาการวิกฤตของนักโทษชายทักษิณจะบอกว่าวิกฤตแล้ววิกฤตตลอดไม่ได้ วิกฤตสามารถที่จะหยุดวิกฤตได้ผมเห็นแล้วผมรู้สึกขำมากกับคนที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขให้ความเห็นต่อเรื่องอาการป่วยและ อาการที่เกี่ยวข้องกับระบบสาธารณสุข คือคุณแถจนสีข้างถลอกหมดแล้ว ก่อนหน้านี้คนที่ออกมาพูดเรื่องราชทัณฑ์คือทวีสอดส่อง อธิบดีกรมราชทัณฑ์ หมอโรงพยาบาลตำรวจ หมอโรงพยาบาลราชทัณฑ์ วันนี้ถึงคิวของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแถว่าอาการวิกฤตไม่จำเป็นต้องวิกฤตตลอดเวลา เอาถ้าไม่วิกฤตตลอดเวลาคุณก็กลับไปสู่กระบวนการราชทัณฑ์ถูกต้องไหมครับพี่น้อง ก็กลับไปอยู่ในคุก อย่าเอาข้ออ้างเรื่องวิกฤต อย่าเอาข้ออ้างเรื่อง ของการเจ็บป่วยมาเป็นเหตุผลในการไม่ต้องถูกจำคุกหรือถูกจองจำในเรือนจำแม้แต่เพียงวันเดียวมันหยามพี่น้องประชาชนคนไทยเกินไป และยิ่งนักโทษชายทักษิณทำแบบนี้ แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่คปท.และพี่น้องประชาชนตั้งคำถามต่อกรณีอาการป่วยของนักโทษชายทักษิณชินวัตรว่าไม่มีอาการป่วยตามที่แพทย์และผู้ที่เกี่ยวข้องกล่าวอ้างเลยเป็นจริงอย่างนั้นใช่ไหมครับพี่น้อง มันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนแล้ว มันมีคำตอบในกระบวนการมันมีคำตอบในการแสดงของนักโทษชายทักษิณบางคนบอกว่า เขารู้เขาไม่ได้กลัวสิ่งที่เขาทำ เขารู้สึกว่าเขาใหญ่กว่าใครในแผ่นดินนี้เราจะยอมให้คนแบบนี้ใหญ่ในแผ่นดินไหมครับพี่น้อง เราต้องไม่ให้คนแบบนี้ใหญ่ในแผ่นดินที่ใช้กฎ ใช้ระเบียบใช้กฎหมายมาเอื้อให้ตัวเองไม่ต้องถูกจำคุกดำเนินคดี ที่ไม่ให้ตัวเองใช้กลไกข้อกฎหมายเนี่ยทำให้ตัวเองไม่ต้องติดคุก ซึ่งผมคิดว่าคปท.รณรงค์รักษากระบวนการยุติธรรมก็คือหนึ่งในนั้นก็คือหัวใจที่บอกว่าต้องไม่ให้คนอย่างนักโทษชายทักษิณ ทำร้ายกระบวนการยุติธรรม ทำให้กระบวนการยุติธรรมประเทศไทยมันบิดเบี้ยว วันนี้เรายังก็ยังต้องพูดเรื่องนี้ เพราะอะไรครับ เพราะหลังจากนี้ สังคมกำลังถกเถียงว่ากรณีน้องสาวคือ อดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรที่โดนคดี จำนำข้าวแล้วหนีออกไปนอกประเทศ หลังศาลจำคุกห้าปีตัดสินจำคุกห้าปีนั้น จะใช้วิธีการ จะใช้รูปแบบ หรือใช้กลไกทางราชทัณฑ์บางส่วนมาทำให้ยิ่งลักษณ์กลับมาประเทศไทยไม่ต้องรับโทษแม้แต่เพียงวันเดียวเช่นเดียวกันครับพี่น้อง ซึ่ง วิธีการแบบนี้ นักการเมืองดีๆคนดีๆ ข้าราชการดีๆเขาไม่ทำกันยกเว้นนักการเมืองเลวๆข้าราชการ ผมยืมคำทนายมิ้นหน่อยคนคนที่เหี้ยเท่านั้นที่ทำได้ครับพี่น้องครับ เมื่อกี้ทนายมิ้นเขาบอกผมมาตอนก่อนขึ้นผมก็เลยบอกว่าขอใช้คำนี้หน่อย จริงๆเราก็เป็นเวทีที่ไม่ค่อยพูดคำคำหยาบคำไม่สุภาพนะแต่ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาใช้กับคนกลุ่มนี้ถูกต้องไหมครับพี่น้อง ฉะนั้นแล้ววันจันทร์ที่จะถึงนี้ ถึงคิวของคณะกรรมการพิจารณาพักโทษ เราไปยื่นหนังสือก่อนโดยใช้หลักฐานวันนี้ โดยใช้ข้อเท็จจริงวันนี้ไปยื่น แล้วถ้าคณะกรรมการพิจารณาพักโทษ ไม่ดำเนินการหรือไม่มีมาตรการตามที่เราไปร้องไปยื่น เราจะนำเรื่องนี้ที่เราไปร้องกับคณะกรรมการพักโทษแล้วไปร้องต่อปปช.อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ ก็ให้มันรู้ไปว่าใครจะติดคุกแทนนักโทษชายทักษิณชินวัตร สำหรับคืนนี้ผมมีอีกเรื่องหนึ่ง ที่จะมา ชี้แจงกับพี่น้องนอกเหนือจากเรื่องของนักโทษชายทักษิณคือหลังจากนี้ไป พี่น้องที่ นอนพักค้างหรือมาร่วมชุมนุมจะเห็นว่าในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ หรือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะมีคนมา ฟังการพูดจาปราศัยเพิ่มขึ้นในช่วงเย็นๆเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะต้องมีการขยับขยายพื้นที่บางส่วน กรณีพื้นที่ ด้านหลังช่างกล้องถ่ายทอดสดเขาอาจจะต้องขยับขยาย เต็นท์ไปอยู่อีกส่วนหนึ่งอันนี้ก็แจ้งให้พี่น้องทราบว่าถ้ามีน้องที่เกี่ยวข้องกับการจัดพื้นที่ไปขอความร่วมมือ ก็ ก็ขออนุญาตขอให้ความร่วมมือนะครับเพื่อเราจะได้จัดสถานที่ให้มันดูโปร่งโล่งสบายเพราะยังไงแล้วเราก็ ชุมนุมบริเวณพื้นผิวจราจรสองช่องตามที่เรารับทราบอยู่แล้วครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วทางกองทัพธรรมเขาจะ ทำที่นอนสองชั้นให้ ใครที่อยู่ในเต็นท์ก็สามารถที่จะขึ้นไปยังไปบนที่นอนสองชั้นได้ ตรงไหนที่ยังไม่ ไม่มีที่นอนไม่มีที่สำหรับ เก็บของของตัวเอง พรุ่งนี้จะมีพื้นที่เพิ่มคือเมื่อกี้ผมได้ไปขยับ รถห้องน้ำที่อยู่จุดเดิมออกไปยังใกล้ๆกับสะพานลอย มันทำให้มีพื้นที่สำหรับเต็นท์เพิ่มขึ้น และพรุ่งนี้กองธรรมเขาจะทำเตียงสองชั้นให้เพิ่มสำหรับพี่น้องได้สามสิบหกคน นะครับเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องที่อยู่ตรงนี้ขอความร่วมมือ นัสเซอร์ขอความร่วมมือนะครับขอให้ขยับไปอยู่ด้านหลังได้ไหมครับ อ่าอันนี้สำหรับพี่น้องที่อยู่ตรงนี้ ส่วนพี่น้องที่อยู่ด้านใน ที่นอนอยู่ด้านในนะครับ ต้องเรียนอย่างนี้ว่าผมตกลงกับ คณะบดีคณะบริหารธุรกิจของ มหาวิทยาลัยพาณิชยการพระนครว่าเราจะช่วยดูแล ศาลกรมหลวงชุมพรให้มันดูเป็นระเบียบเป็นเป็นระเบียบ แล้วก็ไม่ดู ไม่งามตาสำหรับผู้ที่จะมาสักการะที่เป็นบุคคลอื่นเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องที่นอนอยู่ด้านใน เดี๋ยวเราจะจัดที่นอนให้ตรงเต็นท์ที่ว่าถ้าไม่พอยังไง ก็ให้แจ้งเดี๋ยวจะจัดที่นอนเพิ่มไหมครับไม่อยากให้นอนข้างในได้ไหมครับพี่น้องครับ อ่าก็คือฟังปราศัยได้ มันถึงฟังปราศัยนั่งฟังได้แต่ว่าช่วงนอนเราก็ขึ้นไปนอนยังคอนโดของเราคอนโดของคนดีคอนโดของคนรักชาติดีไหมครับพี่น้อง อ่า เรานอนสบายนอนคอนโดถ้าฝนตกนอนเต็นท์เดี๋ยวก็เปียกอีกแต่นอนคอนโดเรานอนสบาย นะครับ ส่วนใครติดขัดติดปัญหาไม่มีคนช่วยยกไม่มีนู่นมีนี่ บอกใครแล้วไม่มีใครฟังมาบอกผม ถ้าผมไม่อยู่ก็ฝากเรื่องไว้ที่น้องๆและผมจะมาช่วยดูแลจัดการได้แต่ให้ถือว่า พื้นที่ตรงศาลกรมหลวงชุมพรเสด็จเตี่ยเราเป็นพื้นที่ให้พี่น้องคนอื่นๆได้มาสักการะบูชาด้วยเพราะว่าพี่น้องครับ เราไม่ได้ปิดพื้นที่ ดึกดึกดื่นดื่นตอนที่พี่น้องนอนก็จะมีคนมาสักการะบูชานะครับเราทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้ใช้สิทธิ์ของเขาในขณะเดียวกันเราก็ใช้สิทธิ์ของเราสิทธิ์ที่ทุกคนใช้อย่างร่วมกันแล้วไม่ละเมิดซึ่งกันและกันดีไหมครับพี่น้อง อ่า อันนี้ก็ ถือว่านัสเซอร์หรือนัทขอร้องนะ ขอร้องขอความร่วมมือเราจะได้อยู่กันอย่างสะดวกสบาย นะครับ อันไหนที่ติดขัด เรื่องการ อยู่ในที่ชุมนุมก็ให้มาแจ้งผมให้ถือซะว่าที่นี่ไม่มีใครเป็นเจ้าของที่นี่ทุกคนเป็นเจ้าของดีไหมครับพี่น้อง อ่านะครับ สำหรับพรุ่งนี้ เดี๋ยวจะมีน้องๆช่วยจัดการพื้นที่ และขาดเหลือยังไงก็เดี๋ยวจะมาดูกันอีกทีนะครับ หลังจากนี้ไปคงมีพี่น้องจากกองทัพธรรมพี่น้องจากกลุ่มอื่นๆมาเพิ่ม และเราก็จะได้จัดที่จัดทางตรงนี้ก็จะได้เว้นไว้สำหรับเป็นที่ฟังปราศัย เป็นที่สำหรับ ตามเรียกว่านักเต้นใช่ไหมเป็นที่สำหรับนักเต้นได้เต้นกันอย่างเต็มที่หน่อย นะเอาเป็นว่าเราอยู่กันแบบเข้าใจกันถ้อยทีถ้อยอาศัยอารมณ์อร่วยกัน และก็ใช้พื้นที่กิจกรรมอย่างสมบูรณ์และก็เต็มที่ตามที่ที่เราได้รับการอนุญาตและก็แจ้งการชุมนุมสำหรับวันนี้ผมมา พูดจาทักทายกับพี่น้องเพียงเท่านี้ และในขณะเดียวกันก็มาแจ้งเรื่องพื้นที่ชุมนุมด้วยเรื่องการจัดระบบชุมนุม พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ